คนนี่ก็มาอยู่ช่องมิกกี้
เดี๋ยวพูดใหม่ โอเค พูดเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ช่องมิกกี้เมอร์อีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะไม่ได้ cast เกมหรือว่าตัดต่อคลิปอะไรอย่างนี้ครับเมื่อกี้ตัดต่ออยู่วันนี้จะมาบอกว่าฝากติดตามพี่สาวเราด้วยนะครับ นี่ครับเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
กดค้นหา
เดี๋ยวโอ๊ยดูพี่เขา เครื่องมันค้างๆนะครับ
ค้นหา
เราติดตามพี่เป้งไว้นะครับไว้เป้งนักเลงขาสั้น
มานี่เจ๊ มานี่ทำไม
นี่ค่ะ เจ๊เขาน่าจะอยู่ไกล โอ้ โอ้ยบ้าอะไรเนี่ย
และแม็กติดตามอะไรเยอะเต็มยศขนาดนั้นอ่ะโอ้ MNJTV ก็มา มันนี่เจ๊ครับคุณ
นี่ไงครับนี่นะครับหูกระต่ายนี่ครับเจ๋งมากเลยดู เราเจอ อันนี้มัธยมซอมบี้ นั้น เราไอ แม่
บอกไปสิ ค้นหาตามนี้เลยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ค้นหาตามนี้นะครับมิวเกมเมอร์นะครับ นี่นะครับ ทุกคน แต่อันถังสารเจ้ไม่ชอบเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มูล เหรอ
สอนทำเลือด
อ๋อสั่งทำเบือนนะครับ
ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย